ในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาใส่โลโก้นะครับให้กับบริเวณหัวกระดาษของเรานะครับโดยวิธีการนั้นเราจะต้องสร้างพื้นที่ขึ้นมาก่อนนะครับโดยเลือกที่เมนูแทรก แล้วก็มาที่หัวกระดาษครับแล้วก็เลือกเป็นค่าปริยายจะปรากฏช่องขึ้นมาให้กับเรานะครับใส่รายละเอียดลงไปจากนั้นก็ให้มาที่เมนูแทรกนะครับแล้วก็เลือกที่รูปภาพครับจากแฟ้มจากนั้นก็เลือกโลโก้ที่เราต้องการจะเอามาใช้นะครับแล้วก็คลิกที่ Open นะครับก็จะปรากฏรูปภาพขึ้นมาบริเวณส่วนนี้แล้วนะครับเราสามารถที่จะจัดลักษณะของโครงสร้างรูปภาพหรือว่าตำแหน่งได้นะครับปรับให้ชิดซ้ายนะครับอยู่กึ่งกลางหรือว่าชิดขวาก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะขยายนะครับเพิ่มขนาดได้ เห็นไหมครับเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะแทรกโลโก้หน่วยงานเข้าไปในเอกสารตามที่เราต้องการได้แล้ว นะครับจัดรูปแบบอีกสักนิดหนึ่งนะครับ